สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมิติที่ 6 Live Streaming บน YouTube นะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 2 ละ ที่เราได้คุยกัน ถามว่าอยู่ดีๆมา LIVE ไม่บอกล่วงหน้าอีกแล้วเนี่ยเป็นเพราะว่าอะไร ก็คือเราเองก็เตรียมการกันอยู่ในช่วงทดลองกันอยู่นะครับ นัดแนะกันนิดนึงสำหรับช่องทางในการพูดคุย ซึ่งตอนนี้เนี่ยเหมือนจะเริ่มมีการแชทเข้ามาแล้ว เยอะแยะมากมาย ไม่รู้ว่าคนดูมากันกี่คนแล้วนะครับ ซึ่งใครมีมือถืออยู่เนี่ยลองหยิบ ใครเปิดเต็มจออยู่ให้ลองเปิดครึ่งจอดูนะครับ ด้านล่างจะมีเมนูไว้สำหรับแชท ลองทิ้งข้อความไว้ก่อนได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบแชท ของทุกคนให้ในตอนท้ายรายการนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่ามิติที่ 6 เองเนี่ยมีช่องทางการติดต่อหลาย ๆ ทางนะครับ ช่องทางหนึ่งนอกจากบน YouTube แล้วก็จะมีบน Facebook นะครับ ใครยังไม่ได้กด ถูกใจก็ไปกดถูกใจได้ ถามว่าอยู่ตรงไหน พิมพ์ไปเลยครับ มิติที่ 6 ที่ช่องค้นหา แล้วก็ตัวไหนที่เป็นรูปเลข 6 ใหญ่ ๆ ตัวฉากหลังสีน้ำเงินเนี่ย กดเข้าไปที่นั่นเลยครับ คือ Fanpage ของมิติที่ 6 นะครับ แล้วก็ใครที่ใช้ Twitter เขาเรียกสายเงียบนะ Twitter เนี่ย ก็เข้าไปกด follow กันไว้ได้นะครับ โดยพิมพ์ @ แล้วก็ MITITHEE แล้วก็เลข 6 มิติที่ 6 นั่นแหละครับ หรือว่าพิมพ์ที่มิติที่ 6 พิมพ์ว่ามิติที่ 6 เลย ตรงที่ช่องค้นหาเลย ก็จะ พบTwitter ของเรากด follow ไว้ได้ครับ สำหรับ อีกช่องทางหนึ่งซึ่งเป็นช่องทางที่ค่อนข้างจะเป็นทางการของเราเลยก็คือบนบล็อก ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้ จดทะเบียนโดเมนเนมนะครับ ก็ยังใช้พื้นที่ของทาง Blogspot อยู่ นั่นก็คือมิติที่6 blogspot.com นะครับ ซึ่งใครที่ดูบนคลิปของเราเนี่ยมักจะเห็นบนเมนูแนะนำที่อยู่ตรงนี้ที่เป็นเครื่องหมายตกใจเนี่ยเขียนว่าอ่านเวอร์ชันเต็มได้ที่บล็อกของมิติที่ 6 หรือว่าบางส่วนก็คืออาจจะบอกว่าดูแบบ 18 บวกได้ที่นี่อะไรแบบนี้ก็กดเข้าไปได้เลยครับ ก็ติดตามกันได้ แม้กระทั่งใน Google Plus เองก็มีนะครับ พิมพ์ว่ามิติที่ 6 เลยก็น่าจะเจอ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามีช่องทางติดต่อหลายช่องทาง แต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยเราจะคุยกันโดยเฉพาะ ใน YouTube แล้วก็บน Facebook นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีเรื่องราวจะมาเล่าให้ฟังซึ่งถามว่าทำไมวันนี้เราต้องเอาเรื่องราวมาเล่ากันสดๆนั่นก็เป็นเพราะว่าหลายๆเรื่องที่ถูกขอมาเนี่ยเราไม่สามารถทำลงบนYouTube แบบเต็มรูปแบบได้นะครับก็เลยต้องมาพูดคุยกันที่นี่บางเรื่องอาจจะไม่ค่อยได้เกี่ยวข้องกับคอนเซปต์ของทางช่องมิติที่6เท่าไหร่ก็จะมาคุยกันที่นี่เช่นกันครับบางเรื่องเป็นข่าวอัปเดตต่อจากคราวที่แล้วมันมีอะไรบ้างเราก็จะมาคุยกันที่นี่เช่นกันนะครับ แล้วตอนท้ายของรายการเราค่อยมาคุยกันว่าใครแชทอะไรมาเดี๋ยวผมจะตอบเรียงคนเลยนะ ทีนี้เนี่ยมาดูกันที่เรื่องแรกก่อนเลยครับ เรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกสอบถามกันมาบนข้อความของ Facebook นะครับซึ่งขออนุญาตไม่บอกชื่อของทางท่านผู้ชมที่ถามมานั้นเพราะว่าท่านผู้ชมเนี่ยได้ถามมาในเรื่องของงูเห่าบอน แล้วทีเนี้ยมันไม่ค่อยเกี่ยวกับทางมิติที่6เท่าไหร่ ก็บอกว่าอยากทราบว่าเป็นอย่างไรซึ่งจริงๆได้ตอบไปบ้างแล้วแต่เหมือนท่านผู้ชมยังไม่ได้อ่านทางรายการก็เลย นำเรื่องนี้มาเล่า ตรงนี้ให้ฟังกันแล้วกันนะครับ งูเห่าบอนหรือปลาช่อนบอนนะครับเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยจากบนหน้า Facebook เพราะว่ามีคนแชร์มาบอกว่าให้ระวังเจ้าตัวนี้เอาไว้หน้าตามันเนี่ยเหมือนปลาช่อน ตัวของมันเนี่ยยาวเหมือนปลาไหล เหมือนงูโดนกัดเข้าไปเนี่ยถึงตายเลยครับ ซึ่งเราเนี่ยก็ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์นะเราก็ไปค้นหาข้อมูลมาให้ครับก็ไปพบอยู่ที่ Fanpage ของเพจวิทยาศาสตร์ตอบคุณได้นะครับเขาได้ไปสัมภาษณ์ ท่านเจ้าหน้าที่ของทางมหาวิทยาลัยเกษตรนะครับฝ่ายสัตว์น้ำชื่ออาจารย์โดมลิมปีวัฒนะนะครับ ท่านได้บอกกับเราว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีหรอกครับงูเห่าบอนปลาช่อนบอนไอตัวที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็คือปลาไหลน้ำจืดชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าปลาตูหนานะครับไม่ใช่ปลาทูน่านะ ปลาตูหนา หรือว่า ยังไงเนี่ยตรงนี้เนี่ย ถ้าโดนกัดแล้วจะเป็นยังไง เห็นว่ามันกัดไม่เป็นด้วยซ้ำไปครับไม่ได้มีอันตรายถึงขั้นทำให้เราเสียชีวิตเป็นแค่ปลาไหลธรรมดาซึ่งตรงนี้ก็เราก็ไม่ได้เชี่ยวชาญทางด้านสัตว์น้ำเท่าไหร่ก็ตอบเท่าที่ตอบได้นะครับก็หวังว่าคงได้รับคำตอบกันแล้ว และทีเนี้ยก่อนจะ ขึ้นเรื่องใหม่เนี่ยเดี๋ยวเราก็ขอฝากไว้นิดนึงก็คือเวลาเราจะแชร์อะไรตรงนี้เนี่ยก็ขอให้ช่วยดูกันนิดนึงก่อนแชร์ก็แล้วกันครับ คราวนี้ มาเรื่องต่อไปครับ เป็นเรื่องที่อัปเดตจาก คลิปของมิติที่ 6 ก็คือเรื่องของ รถไฟที่หายไปในอุโมงค์ 42 ปี ซึ่งหลังจากที่เราถูกแซวกันมาเป็นระยะเวลาเกือบ1 เดือนว่าอ่านผิดใช่แล้วครับผมอ่านผิด แต่ว่าเราเองก็ถูกตำหนิเรื่องอื่นมาเช่นกันก็คือเรื่องของการหาข้อมูลที่ ไม่เป็นที่ยอมรับสักเท่าไหร่ ซึ่งล่าสุดเนี่ย เราได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาของรถไฟขบวนนี้นะครับก็คือท่านผู้ชมท่านหนึ่งที่เป็นท่านผู้ชมอยู่ใน YouTube ของเรานี่แหละครับบอกว่าอยู่ที่อิตาลี แล้วทีเนี้ย ก็มีเพื่อนเป็นชาวอิตาลีก็เลยไปสอบถามดูว่ารู้จักไหมว่ามีข่าวนี้อยู่เห็นว่าเป็นข่าวที่รัฐบาลอิตาลีปิดไว้ ค่อนข้างจะ เป็นความลับมากแต่ว่าก็หลุดรอดออกมาจนเป็นข่าวไปทั่วประเทศเลยสำนักข่าวทุกข่าวนี้ออกหมดรู้เรื่องบ้างไหม ปรากฏว่า ไม่รู้ครับ ไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีใครรู้เลยที่อิตาลี นั่นมันหมายความว่ายังไงครับ แสดงว่าเรื่องนี้ มันอาจจะ มีเรื่องอื่นที่เกี่ยวข้องหรือเปล่า หรือว่ามันไม่มีจริงหรือว่ามันมีจริงแต่ว่าเป็นเรื่องอื่น มิติที่ 6 ก็เลยพยายามหาข้อมูลอยู่อีกประมาณสักพักใหญ่นะครับเราก็ไปพบ ที่เว็บไซต์ Welcome to Pavana ก็คือเมืองเป็นเว็บไซต์ท่องเที่ยวของ เมืองโพวาน่าของประเทศอิตาลีนะครับเขาได้เล่าเรื่องหนึ่งที่คล้ายกันมากแต่ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่าลองมาฟังดูนะครับ ก็คือ วันที่ 14 เดือน 7 ปี 1911 หรือประมาณ 2454 ช่วงนั้นเนี่ยมีรถไฟขบวนหนึ่งนะครับรับผู้โดยสารที่มาจากเรือท่องเที่ยวจากกรุงโรมเข้ามาที่อิตาลีนะครับ ซึ่งรถไฟ ขบวนนี้ ได้วิ่งผ่านที่เมืองโพวาน่า และได้เจอกับอุโมงค์หนึ่ง พอรถไฟคันนี้วิ่งขบวนนี้วิ่งเข้าไปในอุโมงค์ปรากฏว่าภายในอุโมงค์มีหมอกควันหนาทึบ รถไฟอันนี้ก็วิ่งฝ่า สายหมอกเข้าไป พอ ฝ่าสายหมอกเข้าไปปรากฏว่า รถไฟขบวนนี้ก็ไม่ได้โผล่ออกมาอีกเลย หายไปเลยครับ เรื่องมันก็คล้ายๆกันอยู่นะพูดถึง ทีเนี้ยเมื่อเวลาผ่านไปหลายสิบปี ปรากฏว่ารถไฟก็ไม่ได้โผล่มาครับแต่ว่ามีชาวเมืองโพวาน่าเนี่ย ได้ลือกันว่ายามค่ำคืนเนี่ย ก็จะเห็นที่รถไฟทางรถไฟสายเก่าซึ่งปัจจุบันตอนนี้ ถ้ำที่รถไฟคันนี้หายไปเนี่ยได้ถูกระเบิดทิ้งไปแล้ว แต่ปรากฏว่าทางรถไฟสายเก่านี้เขายังไม่ได้รื้อ และชาวบ้านก็เห็นว่ามีรถไฟ วิ่งมาบนเส้นทางนั้นเป็นรถไฟจากไอน้ำ สมัยโบราณ แล้วมีบางคนสังเกตเห็นในขบวนรถไฟนะครับว่ามีผู้โดยสารอยู่บนรถด้วย และผู้โดยสารนั้น ก็น่าจะเป็นผู้โดยสารทั้งหมด100 กว่าคนที่หายตัวไปใน เมื่อหลายปีก่อนนั่นแหละ ทีนี้เนี่ยเรื่องมันก็เข้าหูไปถึงผู้เชี่ยวชาญนะครับที่เขาเป็นประธานกลุ่มผู้เชี่ยวชาญทางด้านเหตุการณ์เหนือธรรมชาติชื่อว่าอาจารย์วาซิลเปตอฟเลชาร์ดอาจจะอ่านออกเสียงผิดนิดนึงนะครับเพราะว่าคำสะกดค่อนข้างยากเขาได้ให้ความเห็นไว้ว่าบางทีเนี่ยรถไฟ ขบวนนี้อาจจะได้ฝ่า ห้วงกาลเวลา หายไปเสียมากกว่า แล้วทีเนี้ยอาจารย์เขาต้องการจะพิสูจน์ ว่าสิ่งที่เขาพูดน่ะมันจริงหรือเปล่า เขาก็เลย ไปซุ่มรอครับ ไปซุ่มรออยู่ที่ทางรถไฟสายเก่าสายนี้ รอแล้วรอเล่าจนกระทั่งวันหนึ่งมันก็โผล่มาจริงๆครับ รถไฟขบวนนี้โผล่มา อาจารย์ไม่รอช้า รีบกระโดดไปที่รถไฟสายนั้น ท่ามกลางเสียงของผู้ติดตามได้ตะโกนห้ามไว้แต่ว่าเหมือนจะห้ามไว้ไม่ทันครับ อาจารย์ได้กระโดดขึ้นบันไดรถไฟขบวนนั้นขึ้นไปแล้วหายไปเลยครับ หลังจากนั้นอาจารย์ก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ถูกเล่าต่อๆกันมาจนปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นเรื่องเล่า สำหรับส่งเสริมการท่องเที่ยวของเมืองโพวาน่านะครับใครที่อยู่ที่ประเทศอิตาลีและได้มีโอกาสไปเที่ยวที่เมืองโพวาน่า ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าได้ไปพบกับเส้นทางรถไฟสายเก่าสายนี้ ถ่ายรูปมาฝาก รายการมิติที่ 6โพสต์ไว้ที่หน้ากระดานของ Fanpage Facebook ของมิติที่ 6 ก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราอาจจะแชร์ให้ดูว่าเนี่ยมีผู้ชมเนี่ยได้ไปเที่ยวมาแล้วเป็นแบบนี้น่ากลัวหรือไม่น่ากลัวไม่รู้แต่ว่าแนะนำให้ไปตอนกลางวันนะครับตอนกลางคืนเนี่ยไม่แนะนำเลย ก็หวังว่า อัปเดตเรื่องนี้นี่น่าจะเป็นที่พอใจสำหรับท่านที่ติติงมานะครับก็ขออภัยมากๆเลยครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปชมเรื่องต่อไปนะครับ สำหรับเรื่องต่อไปนะครับ ก็คือเรื่องที่ถูกขอกันมาพอสมควร เรื่องนี้ ตอนแรกเนี่ยเราได้เตรียมข้อมูลเตรียมจะทำเป็นคลิปจริงจังนะครับ แต่พอดีเนี่ยทางทีมงานเองก็รู้สึกเอะใจแล้วก็ให้เราไปตรวจสอบ ปรากฏว่าก็เป็นเรื่องที่มีปัญหาเราไม่สามารถทำเป็นคลิปเต็มรูปแบบได้ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของบทเพลงที่ชื่อว่า Gloomy Sunday นะครับ Gloomy Sunday เนี่ยเป็นผลงานการประพันธ์เพลงของอาจารย์เรสโซเซเลสซึ่งได้ประพันธ์เอาไว้ในปี 2533 แล้วก็บทเพลงนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ซึ่งความนิยมที่ว่าเนี่ย มันไม่ได้เป็นความนิยมทางเรื่องของความฮิตของเนื้อเพลงหรือว่าแต่อย่างใดอะไรเลยนะครับ แต่มันเป็นเรื่องของใครที่ได้ฟังเพลงนี้ จะมีอาการจิตตก แล้วก็กระโดดตึกตายบ้าง เอามีดเชือดแขนตัวเองตายบ้าง บางคนถึงก็แขวนคอตายนะครับ ซึ่ง เป็นเรื่องที่น่าโศกเศร้าเรียกน่าสลดใจเป็นอย่างมากเลย แต่ถึงแม้ว่าจะมีข่าวร้ายขนาดนี้เกิดขึ้นมา ตัวเพลงก็ดังมากครับ จนกระทั่งประเทศอังกฤษได้ ซื้อลิขสิทธิ์ไปแล้วได้แต่งเพลง เนื้อเพลงเป็นภาษาอังกฤษขึ้นมาให้คนอังกฤษได้ฟังครับ ปรากฏว่า พอแต่งเนื้อขึ้นมาก็อ้างอิงจากเนื้อเดิมของภาษาฮังการี ก็คือ เกิดเหตุการณ์เดียวกันขึ้นมา นั่นก็คือ มีผู้คนที่ได้ฟังเพลงแล้วเกิดอาการจิตตก แล้วก็ฆ่าตัวตายตามไปตามคนฟังชาวฮังการีไปอีกหลายคนเลยครับ ทีนี้เรื่องมันก็แดงออกมาจนถึงขั้นว่าทางรัฐบาลของประเทศอังกฤษเนี่ย ได้ออกประกาศเลยครับ สั่งแบนเพลงนี้ ห้ามเปิดบนสถานีของ BBC ทีนี้เรื่องนี้ก็ทำให้เพลงนี้โด่งดังขึ้นมาเป็นอย่างมากเลย แต่ในช่วงนั้นถึงแม้จะถูกบล็อกไปแล้วแต่ในหลาย ๆ ประเทศนะครับ ก็ยังเปิดเพลงนี้กันอยู่ ก็มีผู้คนฆ่าตัวตายไปเรื่อย ๆ ซึ่งเป็นที่น่าโศกเศร้าโศกสลดใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็มีอยู่รายหนึ่ง ที่สลดที่สุดก็คืออาจารย์เลสโซเซเลสนั่นเองครับ ท่านได้ ฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดตึกลงมาจากห้องพักของท่าน เสียชีวิตทันที เรื่องนี้ก็ ถูกเล่าขานกันว่าเป็นอาถรรพ์ของเพลงบ้างละ เป็นเรื่องของอะไรบ้างละแต่ก็มีสมมติฐานเรื่องหนึ่งที่พูดคุยกันในช่วงนั้นก็คือ สิ่งที่อาจารย์ เขาทำเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจารย์เนี่ย ไม่สามารถแต่งเพลงที่ดีกว่า Gloomy Sunday ได้อีกแล้ว เขาก็เลยเกิดอาการเครียด เปิดฟังเพลงนี้ฟังเพลง Gloomy Sunday ไปเรื่อยๆ จิตตกเองแล้วก็ ฆ่าตัวตายเสียชีวิตไปครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย สาเหตุที่เราไม่ได้ทำเป็นคลิป เต็มรูปแบบเนี่ย ก็เป็นเพราะว่า เราได้เช็คกับทางYouTube แล้วปรากฏว่าเพลงนี้เนี่ย ติดลิขสิทธิ์อยู่ครับ ก็คือถ้าเรานำเพลงนี้มาเราจะไม่สามารถนำมาใช้ในคลิปได้เลย เพราะว่าเขียนเอาไว้ว่าไม่อนุญาตให้ใช้ ก็ จนใจครับเลยต้องมาพูดคุยกันตรงนี้แทน ก็หวังว่าท่านผู้ชมที่ขอเรื่องราวนี้มาจะได้รับความพอใจพอสมควรนะครับ สำหรับเรื่องต่อไปก็คือเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องที่ถูกขอกันมาหลายเดือนเหมือนกันขอทุกวันวันเว้นวันบ้างบางสัปดาห์มีขอแบบเช้าเย็นเช้ากลางวันเย็นเลยนั่นก็คือเรื่อง Suicide Mouse Suicide Mouse หรือหนูฆ่าตัวตาย อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่อยู่ใน Creepypasta นะครับแล้วหลายคนก็คาใจอยากให้มิติที่6ไปค้นหาว่าที่มามันเป็นอย่างไร แล้วทีเนี้ยมันก็มีปัญหาอยู่เดี๋ยวเรื่องปัญหาเราค่อยไปเล่ากันตอนท้ายเรามาเล่าเรื่องกันก่อนเลยว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับ Suicide Mouse เนี่ยชื่อเต็มก็คือ suicidemouse.avi ซึ่งเรื่องนี้ถูกอัปโหลด ใน YouTube ไว้นะครับเมื่อประมาณวันที่ 25 เดือนพฤศจิกายนปี 2009 โดยเนื้อหาเนี่ยถูกอ้างไว้ว่าตัวเทปม้วนเขาเรียกอะไรตัวม้วนฟิล์มที่ ฉายอยู่เนี่ยเป็นของปี 1930 เนื้อหาในภาพก็คือมิกกี้เมาส์เดินก้มหน้าก้มตาเดินไปอยู่บนพื้นในบนฉากหลังที่เป็นตึกรามบ้านช่องประมาณ 5-6 หลัง เดินไปสักพักหนึ่งผ่านไปถึง 4-5 นาทีเนี่ยฉากหลังก็เริ่มบิดเบี้ยวตัวภาพบิดเบี้ยวไปบิดเบี้ยวมาแล้วก็มีเพลงประกอบเนี่ยเป็นเสียงเปียโนเล่นในเสียงที่สูงๆฟังแล้วหลอนเป็นอย่างมาก แล้วทีนี้เนี่ยเมื่อดูไปได้สักพักหนึ่งก็มีเสียงคนร้องโหยหวนว่าอะไรแบบนี้มานะครับ ก็ค่อนข้างจะน่ากลัวมาก ทีเนี้ยพอเรื่องเดินไปสักพักหนึ่งภาพก็ตัดเข้าไปที่ตัวมิกกี้เมาส์ที่ฉายเข้ามาใกล้ๆนะฮะก็คือ ดูแล้วเหมือนมิกกี้เมาส์จะไม่มีหน้าไม่มีตา แล้วภาพก็ตัดจบไปครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย คลิปต้นฉบับจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วต่อมาเนี่ยในวันที่ 8 เดือนธันวาคมคริสต์ศักราช 2009 ก็มี user อีกท่านหนึ่งนำ ภาพยนตร์ชุดนี้มาตัดต่อเพิ่มเข้าไปอีก โดยเพิ่มตอนท้ายเข้าไป เป็นภาพของ ชายลึกลับคนหนึ่งที่ อยู่ในเงามืดนะครับเดินเปิดประตูเข้ามาแล้วค่อยๆเดินมาหาเรา นะครับ แล้วก็ภาพก็ตัดไปซึ่งมีเนื้อเรื่องต่อออกมาทันทีในคลิป creepypasta ก็คืออาจจะเป็นไปได้ว่าชายคนที่อยู่ท้ายคลิปเนี่ย เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นพนักงานเก่าของดิสนีย์หรือเปล่าแล้วก็เป็นตัวการที่ เขาเรียกเสก คำสาปลงไปในม้วน ฟิล์มแผ่นม้วนนั้นนะครับแล้วทีเนี้ยฟิล์มม้วนนั้นก็ถูกนำมาบันทึกลงใน DVD ในคอลเลกชันของดิสนีย์ใครหลงซื้อไปเปิดดูก็จะเกิดอาการจิตตก บางคนถึงกับฆ่าตัวตายบางคน ทำร้ายตัวเองก็เหมือนทุกๆเรื่องนั่นนะครับ แต่ทีเนี้ยเราไปสืบความจริงมาก็คือก็เป็นแค่เรื่องล้อเล่นครับ แต่ละคนเขาก็ได้ตัดต่อเป็นเวอร์ชั่นของตัวเองมากมาย ลองพิมพ์ว่า Suicide Mouse ลงใน YouTube ดูนะครับ จะพบว่าตอนนี้มีหลายเวอร์ชั่นมาก มีทั้งเอาเจ้าหุ่นอะไรมาเดินแทนบ้างโน่นนี่นั่น ดูแล้วอ๋อ ตอนนี้เขารู้กันหมดแล้วล่ะ ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง แต่ว่าในหลาย ๆ ประเทศก็ยังพูดถึงเรื่องนี้กันอยู่นะครับ ซึ่ง สาเหตุที่เราไม่ได้ทำเรื่องนี้เป็นคลิปเต็มรูปแบบ ก็เป็นเพราะว่า เราเช็คดูแล้วปรากฏว่าในเมืองไทยเนี่ย เรามีบริษัทดิสนีย์ไทยแลนด์ดูแลลิขสิทธิ์เรื่องนี้อยู่ ซึ่งถ้าหากว่าเรานำเสนอเนี่ย อาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น หรือถ้าเกิดทางดิสนีย์มีใครเห็นแล้วไปบอกดิสนีย์เขาอาจจะตำหนิมาที่เราว่าเราทำให้ภาพลักษณ์ของมิกกี้เมาส์เนี่ยเสื่อมเสียและมิติที่ 6 เองก็จะต้องรับผิดชอบ ถามว่ารับผิดชอบเรื่องอะไรครับ มันสำคัญตรงนี้นะครับ เมื่อไม่กี่วันมาเนี้ยก็คือเรามีปัญหาอยู่คลิปหนึ่งก็คือคลิปเจ้า smile.jpg ซึ่งคลิปตัวนี้เนี่ย มันเป็นที่มาที่ทำให้เราต้องคิด ที่จะไม่ทำเรื่องนี้เลย ก็เพราะว่า เรามาพิจารณาตัวเองดูว่าถ้าเราอยู่แถวๆบ้านเราเราเดินผ่านเนี่ยเราเห็นเด็กเล่น YouTube กันไหม ปรากฏว่าเราก็พบว่ามีเด็กเล่น YouTube นะครับตั้งแต่อายุ 2-3 ขวบกันเลยนะ ทีเนี้ยเด็กพวกนี้เอาสมาร์ทโฟนมาจากไหน ก็มาจากคุณพ่อคุณแม่ครับ ที่ล็อกอินเป็นโปรไฟล์ของคุณพ่อคุณแม่ เข้าดูได้ทุกเรื่องนะครับ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่คงไม่ได้อายุน้อยๆ อายุอย่างมากก็20 แล้วล่ะ พอเด็กๆมาดูปุ๊บ เกิดเขาจำภาพนั้นไป จำภาพเจ้าหมาไปหรือจำภาพมิกกี้เมาส์ไป แล้วไปกลัวมิกกี้เมาส์ เราจะรับผิดชอบยังไง ก็เลยรู้สึกว่าเราควรจะระมัดระวังเรื่องเนื้อหาตรงนี้ด้วย ให้มันไม่น่ากลัวสำหรับเด็ก แต่น่ากลัวสำหรับผู้ใหญ่แทน นะครับ ก็ เรื่องทั้งหมดก็ ที่จะพูดวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ4เรื่อง แล้วก็ทีนี้เนี่ยในช่วงสุดท้ายนะครับ ก่อนจะจากกันไปเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันที่ แชทกันสักนิดนึงว่ามีผู้ชมมาชมเรากันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ไหนดูดิ โอ้โหโผล่มาคุยกันเต็มเลยครับ มีใครคุยอะไรบ้างเอ่ย คุณเฟรมมิลี่ บอกอยากให้ทำเรื่องผีไทย กำลังหาช่วงอยู่นะครับ คุณ โอ้ชื่อทำไมชื่ออ่านยากกันจังเลยแต่ละคน <laughs> สวัสดีกันใหญ่เลยครับคุณมาริสาคุณผมคริส มีคุยกันเยอะแยะเอาไหนลองเลื่อนไปดูล่างๆหน่อยครับ โอ้โหมีผู้ชมมาแชทกันเยอะมากเลยไม่รู้ว่าวันนี้สนุกหรือเปล่า ไหนดูหน่อย เริ่มมีคุยกันเอง ลงไปด้านล่างเลยครับสุดเลยฮะ ลงไปสุดเลยครับ มีบางท่านสอบถามมาว่าสดอันนี้มีย้อนหลังไหมเดี๋ยวเราจะร้อนอย่างย้อนหลังให้ชมในวันจันทร์นะครับ มีหลายท่านบอกว่าสนุกมากก็ขอบคุณมากครับเพราะเราเองก็ไม่ได้ทำแบบเต็มรูปแบบ ก็พูดคุยกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ตอบทันมั่งไม่ทันมั่งส่วนใหญ่ผมตอบไม่ทันแล้วเนี่ย คุณแดนนะครับถามว่าพี่จะ LIVE อีกไหมครับ ยังไม่รู้เหมือนกันครับถ้ามีโอกาสจะ LIVE บ่อยๆเนาะ มีคนพูดถึง Squid Suicide Squid Man ใช่ไหมอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่ากลัวจะติดลิขสิทธิ์ของสปองบ๊อบเหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยวเช็คก่อนเนาะ มี คุณแม็กฟ็อกบอกเพิ่งมาดูครับจะจบแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวตอบแชทไปเรื่อยๆยังไม่จบนะครับอีกสักแป๊บหนึ่ง สวัสดีครับคุณอะไรเนี่ย มิสเตอร์ฟิลหลิงผมอ่านไม่ชัดเลย ชื่อสะกดยากมาก <laughs> ภาษาอะไรกันบ้างเนี่ยอยากให้จัดนานๆเหรอครับโอ้จัดนานน่าเบื่อแย่เลยนะ <laughs> ก็เป็นระยะสั้นๆดีกว่าตอนนี้เรา LIVE กันมาพอสมควรละ มีใครอีกเอ่ย โอ้โหอ่านไม่ทัน <laughs> แชทพลูมากเลยตอนนี้ ลองจีบกันเองดูบ้างก็ได้นะครับ <laughs> มีใครอีก หลายๆท่านก็ค่อนข้างจะชื่นชมขอบคุณมากเลยครับเราเองก็ไม่รู้ว่าจะ ทำ LIVE ได้สมบูรณ์แบบสักเท่าไหร่ กลัวว่าจะไม่ค่อยดี เดี๋ยวเราคุยกันเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับเรื่องราวที่พูดคุยกันวันนี้เนี่ยเราจะอัปโหลดให้ชมย้อนหลัง อีกทีหนึ่งในวันจันทร์ที่จะถึงนี้เลย ก็คือรอวันนี้วันเสาร์ใช่ไหมเป็นวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์จะรีบอัปโหลดให้ช่วงเย็นๆนะครับ ก็จะได้ดูย้อนหลังแล้วก็สามารถทิ้งคอมเมนต์กันไว้ได้ด้วยซึ่ง มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็คงจะมีหลายๆท่านที่กด Subscribe ช่องมิติที่ 6 แล้วก็อย่าลืมไปกดถูกใจที่ Fanpage Facebook มิติที่ 6 นะครับ ที่ Twitter มิติที่ 6 เช่นกัน แล้วก็มีที่ Blogspot ไปกดติดตามเรื่องราวเวอร์ชั่นสำหรับอ่านได้ที่นั่นหรือว่าเวอร์ชั่น18 บวกที่มีภาพน่ากลัวที่อยากชมเลือดสดๆเยอะๆเนี่ยมีที่นี่แน่นอนครับแล้วก็มีเวอร์ชั่น มีอีกที่หนึ่งก็คือเพจของ Google Plus นะครับก็มีทุกที่เลยใครเป็นสมาชิกอยู่ที่ไหนไปกดเอาไว้และสุดท้ายนี้นะครับหลังจากกด Subscribe เรียบร้อยแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ทิ้งคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายรอคุณอยู่ สำหรับวันนี้ สวัสดี